สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้วันที่เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับ เมื่อวานนี้แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าก็มีการเลือกตั้งกันไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการนับคะแนน แล้วก็กกต.ก็ โชว์คะแนนทางเว็บไซต์ออกมา ให้เห็นว่าพรรคการเมืองใด บ้าง ได้สสบัญชีรายชื่อกี่คนได้สส แบบแบ่งเขตกี่คนแต่อย่างไรก็ตามที่โชว์ข้อมูลออกมานั้น ก็ยังเป็น คะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับ เป็นทางการก็จะต้องถ้าเป็นทางการก็จะต้องกกต.รับรองผลการเลือกตั้งก่อน จึงจะเป็นตามนั้นตอนนี้ คนที่ชนะ เลือกตั้งก็เป็นว่าที่สสไปก่อนตอนนี้เป็นว่าที่นะครับ เมื่อกกต.รับรองผลจึงจะเป็นสสจริงๆนะครับ เพราะว่าในระหว่างนี้เขาก็จะต้องตรวจสอบข้อร้องเรียนต่างๆใบแดงใบเหลืองจะมีไหม ที่หน่วยเลือกตั้งไหนจะมีการจัดการเลือกตั้งใหม่สส ว่าที่สสคนใดที่ชนะแล้วจะโดนใบเหลืองโดนแขวนอะไรก็ว่ากันไป ตามหลักเกณฑ์นะครับ ซึ่งกกต.จะ ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการภายในไม่เกินหกสิบวันนะครับ ตอนนี้ก็ดูตัวเลขไปก่อนว่าพรรคไหนได้สสเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ และพรรคไหนจะจับขั้วกับพรรคไหน เป็นรัฐบาลก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปนะวิเคราะห์วิจารณ์กันไปแต่วันนี้เราก็จะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ขอบคุณข้อมูลภาพกราฟิกจากเว็บไซต์ไทย พี บี เอส นะครับเราก็เข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วก็ลองลองจัดตั้งรัฐบาลดู ถ้าสามร้อยสามสิบเสียงนี่จะมีเสถียรภาพ ที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ คำว่าไม่มีเสถียรภาพก็คือเป็นรัฐบาลได้สั้นแล้วก็รัฐบาลล้มไปอะไรประมาณนี้ ก็ ไม่สามารถดำเนินนโยบายต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง การพัฒนาประเทศมันก็ สะดุดติดๆขัดๆนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนรัฐบาลบ่อย พอเปลี่ยนรัฐบาลก็ต้องมีการแถลงนโยบายกันใหม่ เริ่มนโยบายใหม่แล้วก็ทำงานไปทำงานไปไม่ไม่นานก็รัฐบาลล้มเพราะว่ามันไม่มีเสถียรภาพ แต่ถ้าเป็นรัฐบาลผสมเนื่องจากเป็นระบบรัฐสภานี่ แต่ละพรรครวมเสียงแล้วได้เสียงเยอะนี่ เอาสักสามร้อยสามสิบเสียงนี่มันจะมีเสถียรภาพดีเพราะอะไรครับ เพราะการดำเนินงานบริหารของรัฐบาลนี่ฝ่ายบริหารโดยนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็จะต้อง บริหารไปบริหารบ้านเมืองไป แต่ว่าภายใต้การบริหารบ้านเมืองนั้นจะต้องมีฝ่ายนิติบัญญัติด้วยรองรับ ก็คือเรื่องใดที่มีกฎหมายอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถทำได้ แต่เรื่องใดไม่มีไม่เคยมีกฎหมาย รองรับมาก่อนฝ่ายนิติบัญญัติโดยสสในสภาผู้แทนราษฎรก็จะต้องออกกฎหมาย พอออกกฎหมายถ้ามีเสียงมาก มันก็จะเป็นเสียงสนับสนุน ด้านการออกกฎหมายมาสนับสนุนการดำเนินการนโยบายต่างๆได้อย่างคล่องเพราะฉะนั้นสักประมาณสามร้อยสามสิบเสียงนี่น่าน่าจะดีนะ แล้วก็รัฐบาลจะมีเสถียรภาพและอยู่ยาว ได้ เรื่องข้อกังวลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรต่างๆนี่ ก็ถ้า รัฐบาลไม่ได้ทำผิดอะไรมากมายจนถึงขนาด น่าเกลียดไปนี่ ก็ทำ ทำทำได้อยู่แต่ว่าเวลาถูกตรวจสอบทางการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนี่ ถ้าไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักนี่ ความมีเสถียรภาพของรัฐบาลก็ยกมือผ่านแล้วก็ ชนะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเว้นแต่ว่าไปทำความผิดทุจริตอะไรต่างๆจนไม่ไหวแบบนั้นก็ ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าทำงานปกติไปอยู่นี่ ถ้ามีเสียงเยอะขนาดสามร้อยสามสิบเสียงนี่ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ทีนี้มาดูครับสามร้อยสามสิบเสียงนี่จะยังไง ตอนนี้พรรค เรียกว่าพรรคที่ได้สสมากก็เรียกว่าพรรคใหญ่ก็แล้วกัน พรรคใหญ่เนี่ยมีอยู่ห้าพรรคก็มี ภูมิใจไทย ประชาชนเพื่อไทย พรรคกล้าทำและพรรคประชาธิปัตย์ก็คือ ประชาธิปัตย์มีสสยี่สิบสองที่นั่ง ตอนนี้อย่างไม่เป็นทางการนะครับที่กกต.ประกาศผลการเลือกตั้งมา กล้าทำห้าสิบแปด เพื่อไทยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ ประชาชนหนึ่งร้อยสิบแปด ภูมิใจไทยหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทีนี้โดยหลักการเนี่ยเขาจะให้พรรคอันดับหนึ่งเนี่ย เจรจากับพรรคอื่นๆเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลก่อนก็จะเป็นหน้าที่ของพรรคภูมิใจไทยนี่ เจรจาต่อรองประสานงานกับพรรคอื่นๆว่าจะมีพรรคไหนมาร่วม รัฐบาลกันได้บ้างมีนโยบายที่พอไปกันได้ตกลงอะไรกันได้ก็ว่ากันไป ก็พรรคภูมิใจไทยก็จะ ทำหน้าที่ก่อนจัดตั้งรัฐบาลก่อนแต่ถ้าจัดตั้งไม่ได้ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพรรคประชาชน จัดตั้งบ้าง ถ้าพรรคประชาชนจัดตั้งไม่ได้ไม่สำเร็จก็ต้องเป็นพรรคเพื่อไทยไปตามลำดับนะครับ พรรคเพื่อไทยยังจัดตั้งไม่ได้อีกก็ต้องพรรค กล้าทำนะครับถ้าพรรคกล้าทำยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็ต้องพรรคประชาธิปัตย์ก็ประมาณนี้ครับพรรคใหญ่จะวนเวียนอยู่แถวนี้แต่ในทางปฏิบัตินี่ เราก็เชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยก็น่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เลยนะ ตอนนี้มาดูพรรคใหญ่ ถ้าจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้เนี่ยจะดูมีเสถียรภาพดีก็คือ สามพรรคใหญ่รวมกันก็คือพรรคภูมิใจไทยหนึ่งร้อยเก้าสิบสามที่นั่งเพื่อไทย เจ็ดสิบสี่กล้าทำห้าสิบแปดเนี่ยอันนี้สามพรรคใหญ่รวมกันได้สามร้อยยี่สิบห้าที่นั่งแล้ว ส่วนพรรคใหญ่อีกสองพรรคก็คือ ประชาชนกับประชาธิปัตย์ก็ไปอยู่ฝ่ายค้าน ก็มีมีแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่นั่ง พร้อมที่จะตรวจสอบรัฐบาลแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบ ที่นั่งสส ส่วนฝ่ายรัฐบาลมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่นั่ง แต่ทีนี้ อีกหลายพรรคที่มีสส ห้าที่นั่งหกที่นั่งบ้างสามที่นั่งบ้างสองที่นั่งบ้างหนึ่งที่นั่งบ้างนี่ อันนี้ยังไม่มีฝ่าย พอยังไม่มีฝ่ายเนี่ยก็ต้องไปดูพรรคร่วมรัฐบาลสมมติว่าสามพรรคนี้เขาร่วมกันจะตั้งจะจัดตั้งรัฐบาลแล้วนี่ ก็ก็ต้องไปดูว่าสามอ่าสามร้อยยี่สิบห้าเนี่ยพอไหม ถ้าพอก็เอาสามพรรคนี้พอ นะแต่ถ้าไม่พอก็จะไปดึงเอา อาจจะไปดึงเอาพรรคไทยไทยรวมพลังมาอีกสักหกหกที่นั่ง ก็จะเป็นสามร้อย สามสิบเอ็ดทำนองนี้ครับถ้าดึงประชาชาติมาอีกห้าที่นั่ง ก็จะเป็นสักสามร้อยสามสิบประมาณนี้ส่วนพรรคที่เหลือก็ ไปอยู่ฝ่ายค้านไปเสียงฝ่ายค้านก็จะมากขึ้น เอาทีนี้เราลองหยิบ จาก จากจากรูปนี้ครับ ลองหยิบพรรคประชาชาติมาเป็นรัฐบาลด้วยนะครับ ก็มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพรรคประชาชาติกับพรรคเพื่อไทยนี่เขาประสานงานกันดี ก็มีโอกาสที่พรรคประชาชาติจะมาร่วมรัฐบาลนะครับอีกพรรคหนึ่ง สมมติว่าพรรคประชาชาติมาอยู่ซีกรัฐบาล เดิมมีสามร้อยยี่สิบห้าก็จะกลายเป็นสามร้อยสามสิบที่นั่งนี่ครับสี่พรรคนี้เป็นรัฐบาลจะมีเสถียรภาพนะครับ ครับซึ่งถ้า สี่พรรครวมกันเป็นรัฐบาลสามร้อยสามสิบที่นั่งสสสนับสนุนนะครับ ฝ่ายค้านก็คือพรรคที่เหลือก็จะมี ประชาชน ประชาธิปัตย์ ไทยรวมพลังพลังประชารัฐเศรษฐกิจพรรคเพื่อชาติ รวมไทยสร้างชาติไทยสร้างไทย ไทยทรัพย์ทวีพรรคใหม่พรรคมิติใหม่พรรครวมใจไทยพรรคประชาธิปไตยพรรคทางเลือกใหม่พรรคเสรีรวมไทย และทุกพรรคนั่นแหละครับพรรคไทยพรรคดีพรรคโอกาสใหม่ ที่มีสสพรรคละหนึ่งคนนี่ครับ ก็จะไปอยู่ฝ่ายค้านทั้งหมดรวมกันทั้งสิ้นก็จะมีฝ่ายค้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่นั่ง ฝ่ายรัฐบาลสามร้อยสามสิบฝ่ายค้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่นั่งก็ดูดีครับในการทำงาน ตรวจสอบรัฐบาลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่ก็ดูดีนะครับ ส่วนทางฝ่ายรัฐบาลสามร้อยสามสิบเสียงก็ น่าจะมีเสถียรภาพดีในการบริหารประเทศชาติต่อไปครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นอย่างไรครับเห็นด้วยหรือไม่ครับกับการจัดตั้งรัฐบาลประมาณนี้สามร้อยสามสิบเสียงนะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับค่ำคืนวันนี้เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าลาไปก่อนครับพรุ่งนี้ค่อยมาพบกันใหม่นะครับนอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ